สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่ผมเพิ่งตั้งขึ้นมาเลยก็คือช่องที่เรียกชื่อว่าแบรนด์ชัดๆนะครับ <c oughs> จริงๆก็อยากให้ทุกคนได้สนุกกับการทำแบรนด์แล้วก็มีมุกหรือมีวิธีการใหม่ๆแนวคิดใหม่ๆนะครับที่ผมจะพยายามหาสรรหามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากเป็นกำลังใจกดสับะไครกันหน่อยนะครับโอเค วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องที่มันเป็นเรื่องสําคัญเรื่องหนึ่งของการทําแบรนด์นะครับก็คือเรื่องที่ว่าถ้ามีคนถามว่าอะไรคือหัวใจของการทําแบรนด์เนาะไอตัวนี้แหละสําหรับผมอะผมว่ามันค่อนข้างสําคัญมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะครับเรื่องของหัวใจหลักของการทําแบรนด์เนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันต้องพูดถึงว่า เราต้องหาสิ่งหนึ่งที่สําคัญให้เจอนะครับก็คือตัวเชื่อมซึ่งตัวเชื่อมตัวนี้มันจะเป็นตัวที่มันพูดกับกลุ่มเป้าหมายซึ่งในภาษาของเราเราจะเรียกว่ามันเป็นสัญ,ญลักษณ์ของความประทับใจนั่นเองนะฮะทีนี้สมมติว่าไอ้สัญ,ญลักษณ์ความประทับใจของแบรนด์เนี้ยมันคือตัวตัวคนสมมุติว่าอ่าโอเคเป็นเป็นผมแล้วกันสมมุติว่าโอเคในตัวเราความสัญ,ญลักษณ์ความประทับใจของเราคือความจริงใจอ่ะสมมตินะความ พูดง่ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะดึงความจริงใจความพูดง่ายเนี่ยของเราเนี่ยออกมาสร้างสัญ,ญลักษณ์ถูกไหมฮะถ้าเป็นคนมันก็ไม่มีปัญหาเนาะมันก็ก็ไปตามนั้นใช่ไหมตรงไปตรงมาไม่ไม่ยุ่งยากอะไรก็แค่มาลําดับเรื่องที่เราพูดแต่ถ้ามันเป็นสินค้าอันนี้อาจจะต้องมาคุยกันถึงเรื่องการตีความเพราะว่าเราจะต้องสร้างระบบสัญ,ญลักษณ์ขึ้นมาถูกไหมเพื่อให้คนเนี่ยมันเกิดการรับรู้ที่ เข้าใจเร็วแล้วก็ประทับใจเร็วอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยตรงนี้แหละมันจะเกี่ยวข้องกับคำที่เรียกว่าการตีความซึ่งจะมีอยู่3เรื่องที่เราจะต้องคิดร่วมกันไปตลอดนะฮะอันที่1ก็คือเรื่องของภาพในหัวอันที่2คือคำในใจอันที่3คือสีที่เราจะกำหนดนะฟังดูก็เหมือนกับว่าเอ๊ะมันแยกกันเป็นก้อนๆใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันเกี่ยวกันทั้ง3ันเลยเวลาที่เรา คิด3ส่วนนี้เราจะต้องให้มันไปพร้อมๆกันนะลเดี๋ยวลองยกตัวอย่างให้ดูก็ได้สมมุติผมพูดคําว่ากล้วยอย่างเงี้ยกล้วยส่วนใหญ่ของคนใช่ไหมเวลานึกถึงก็มักจะเป็นกล้วยหอมจะไม่ใช่กล้วยน้ําว้าจะไม่ใช่กล้วยหักมุกจะไม่ใช่กล้วยบวชชีกล้วยตากอะไรเงี้ยไม่กล้วยหอมเด้งขึ้นมาก่อนเลยถูกไหมความหมายตามมาทันทีว่าอ๋อมันเป็นผลไม้กินง่ายหรือความหมายแฝงอาจจะมี เช่นแบบเออเป็นอะไรที่แบบทำง่ายๆอีซี่อีซหรือแบบหรืออาจจะพูดถึงเอาไว้ว่าเพศก็ได้ถูกปะแล้วก็สีที่ตามมาก็คือก็เป็นสีเหลืองถามว่ากล้วยมีสีอื่นไหมมีแต่ว่าการรับรู้ของคนเนี่ยกล้วยหอมกับสีเหลืองมักจะเด้งขึ้นมาก่อนอันต่อมาลองยกตัวอย่างอีกนะสมมุติว่าโอเคพูดถึงอะไรดีสโนไวท์แล้วกันสโนไวท์พอพูดปุ๊บใช่ปะ่ะเจ้าหญิงเด้งขึ้นมาเทพนิยายเด้งขึ้นมาน่ารักสดใสเด้งขึ้นมา สีตามมาก็อาจจะเป็นสีชมพูหรือถ้าพูดถึงอย่างคุณหมอก็ได้ผมว่าส่วนใหญ่คนนึกถึงคุณหมอผู้ชายมากกว่าคุณหมอผู้หญิงถูกไหมภาพของคุณหมอผู้ชายเด้งขึ้นมาสวมเสื้อกาวสีขาวมีห้อยที่ตรวจอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีภาพจําแบบนี้ขึ้นความหมายของคุณหมอคือเป็นคนมีความรู้น่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีอารมณ์เท่าไหร่อะไรเงี้ยเออพวกนี้มันคือการรับรู้คือ perception แบรนด์ก็เหมือนกันเวลาที่เราสร้างแบรนด์นะฮะมันก็จะมีชุดของสัญ,ญลักษณ์ที่ทำให้คนเนี่ยเกิดความจดจำหรือประทับใจเนี่ยคล้ายๆแบบนี้ดังนั้นพอเวลาที่เราจะกำหนดสัญ,ญลักษณ์ให้แบรนด์เนี่ยเราก็จะต้องสร้างขึ้นมาเป็นแบบนี้แต่ทีนี้เราจะเลือกชุดแบบไหนล่ะเร,เราจะเอาพื้นฐานเหล่านี้จากอะไรจากสิ่งที่เรามี เช่นตัวคนนั้นเอามาใช้หรือเปล่าหรือว่าเราจะใช้สิ่งที่สร้างขึ้นใหม่เลยพอสร้างขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ยมันแตกต่างจากกลุ่มเป้าหมายหรือว่ากลุ่มคู่แข่งไหมอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้มันก็จะเป็นประเด็นที่เราจะต้องเอาไปคิดต่อยอดอีกทีหนึ่งนะลองดูอย่างแบรนด์อื่นๆก็ได้อย่างเช่น7 e เ e ่นอีเลฟเนี่ยก็จะเห็นว่าเออเขาก็พยายามสร้างสัญลักษณ์ขึ้นมาใช่ไหมเออแล้วก็สร้างความหมายให้คนมันจดจํา แบรนด์ของเขาเช่นเป็นร้านสะดวกซื้อของกินของใช้ราคาไม่แพงเข้าได้ตลอด24ชั่วโมงเลยอะไรอย่างเงี้ยหาง่ายไฟสว่างมีสีหลกักๆที่เขากําหนดเช่นเขียวแดงขาวอะไรประมาณนี้หรืออย่างแบรนด์เมืองนอกอะไรเงี้ยอย่างซาบักโอ้โหนี่ชัดเจนมากในเรื่องของแบรนด์เนี่ยเขาแข็งแรงมาก นะเป็นเตอร์เพลสร้านกาแฟรสชาติดีมีขนมมีของที่ระลึกขายอะไรเงี้ยมีโลโก้รูปนางเงือกเขียวเหมือนกันนะเขาก็เป็นแบรนด์ที่แบบใช้เรื่องสีได้แบบชัดเจนพวกนี้แหละมันก็จะเป็นชุดสัญลักษณ์ที่เราจะต้องกําหนดมันขึ้นสร้างมันขึ้นปัจจัยที่สําคัญก็คือเรื่องของความถี่ถ้าเรากําหนดความถี่เนี่ยมันเราย้ำๆๆๆเนี่ยเรื่องของแบรนด์มันก็จะผุดเข้าไปอยู่ในใจเขาจําได้เร็วขึ้น แล้วก็ฝังได้มากขึ้นก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะเดี๋ยวจะหาเรื่องสนุกๆเข้ามาเล่ากันอีกวันนี้สวัสดีครับ